วิถีชีวิตการอยู่บ่อนสูงเฮ็ดให้ชาวเผ่าม้งรู้สึกปลอดภัยจากธรรมชาติบางประเภท และยังเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี แบบดั้งเดิมของเผ่าม้งและของชุมชนได้เป็นอย่างดี คลิปนี้รายการวิถีคนลาวจะพาทุกท่านมาสัมผัสกับบ้านเฮือนหนึ่งหลังคา ที่ตั้งอยู่กลางภูผา ติดกับน้ำห้วยธรรมชาติใสเย็น อยู่ห่างออกไปจากหมู่บ้านลับแลประมาณ ห้า กิโลเมตร พบผู้สาวเผ่าม้งสุดสวย ทำหน้าที่เอาหลาน เฝ้าบ้านเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายและพอเพียง นี่คือวิถีชีวิตที่น่าสัมผัส มันจะติดน้ำห้วยนี่ เวลาอาบน้ำเขาจะมาอาบอยู่นี่ทุกคน อาบน้ำห้วยใสเย็นดี
ปลา
ปลาปลาซาวือ
ปลาตัว
ปลาซัววืออ๋อ ยังโสดบ่เนาะโสดอยู่ โอ้สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิถีคนลาวทุกคน อยู่กับเบาคิงเช่นเก่าเช่นเคยทุกคนมื้อนี้เบาคิงพาทุกคนมาเยี่ยมบ้าน อยู่เทิงภูดอยทุกคน เจอบ้านหลังหนึ่งที่อ่าอ่าอยู่ตามลองห้วยเนาะอ่าบ่แน่ใจว่าห้วยนี่จะเป็นห้วยซอยหรือบ่เนาะแต่ว่าเป็นน้ำห้วยทุกคนไล่ผ่านจอกดังเสียงอย่างดีเลย แล้วก็อยู่ตรงกันข้ามกับส่วนของอ่าเซียวไซเกอร์เนาะเลี้ยงงัวทุกคนสามสิบสองตัวโอ้เลี้ยวไปภูผาซางสวยงามไล่แล้วมาเจอบ้านตัวนี้ทุกคน เป็นบ้านอยู่ถึงภูดอยที่เป็นแบบเนี่ยอะไรเขาว่าคลาสสิกหรือว่าแบบดังเดิมทุกคนมีครอบครัวพ่อแม่ลูก เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์หรือว่าไปถามไทยเข้าเจ้าเป็นอะไร เพราะว่าอยู่บ่นี้รู้สึกกลิ่นอายของความเป็นธรรมศาสตร์อยู่ถึงภูดอยที่คักไล่ทุกคนอ้าวแท้อะไรมาสัมผัสตัวจริงจะคักแล้วก็น่าอยู่ที่สุด มันเป็นเมี่ยงที่เรียบง่ายที่สุดทุกคนสันเฮาไปเบิ่งนำกันยอยงสบายดี พากันเฮ็ดยัง โอ้ขี้ยานบ่ยานบ่ยานลูกบ่ยานบ่ยานบ่ยานมาลิ้นมาลิ้นมาดีนมาดีอยู่พี่หนาวบ่อยู่พี่น่ะหนาวโอ้อยู่กันจากครอบครัวนี่น่ะอยู่อยู่กันจากครอบครัวเอออยู่อยู่กันครอบครัวเดียวที่อ๋อเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูโอ้ไก่ไล่เลยพี่น้อง บ่ยานบ่ยานลูก <laughs> โอ้ลูกจักคนเจ้านะแม่นหมดบ่นี่น่ะ
บ่แม่น
ฮะ
นี่บ่แม่นบ่แม่นลูกควาย
เออเจ้าบ่แม่นลูกเจ้าติ
บ่แม่น
โอ้เจ้าแม่นเอื้อยเขาติ
บ่แม่นเชื่อโอ้
บ่ยาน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 
เออ这个这个这个吧，
อ๋อ
没有肥。
อันนี้มันยังอันนี้
<laughs>
ผีกระหัง <laughs> บ่แม่นทุกคนหุ่นไล่กานั่นทุกคนเนาะอ่าหุ่นไล่กาอ๋อยอยงเห็นยังลูก <laughs> เลี้ยงไก่เลี้ยงหมู
แม่น
อ๋อมื้อนี้เจ้าเป็นเอื้อยเขาบ่
บ่แม่น
เป็นยังซะ
นี่เป็นเป็นลูกอายใช่
ลูกอายโอ้เจ้ายังเป็นลุงเก้าอยู่บ่
อืมเป็น
ยังเป็นลุงเก้าอยู่โอ้ยอันนี้ <laughs> ขอโทษคือมันลูกเจ้าสามคนเนี่ยสนุก <laughs> โอ้แสดงว่าเอาเอาน้องเอาน้องเอาบ่แม่นเอาหลานเอาลูกให้อายโอ้ทุกคนมาพอดีมาเจอนางฟ้าจอมดอยอีกแล้ววะเนี่ยโอ้เลี้ยงหมูไก่ตัวนี้มันตีกันได้เนี่ยเง่านี่เนาะโอ้เดี๋ยวข้อเลาะเบิ่งรอบๆเด้อเด้อเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวลงเลาะเบิ่งรอบๆเลยเขาจะสัมภาษณ์น้องสาวเพิ่นว่าเพิ่นอยู่แนวใดมีจันจะคนอยู่นี่ได้เนาะอันนี้เพิ่นจะมีคอกไก่คอกหมูแต่ว่าหมูนี่บ่เห็นหรอกโอ้ยังมีตัวนึงคุณฝั่งนั้นทุกคนแต่กี้เพิ่นน่าจะเลี้ยงไล่อยู่หมูเนาะแต่ความคักมันจะเป็นแบบนี้มันจะติดน้ำห้วยนี่เวลาอาบน้ำเขาจะมาอาบอยู่นี่ทุกคนอาบน้ำห้วยใสเย็นดีโอ้นี่จะเป็นบ้านนางฟ้าจอมดอยทุกคนที่บ่าวคิงบังเอิญมาเจอน้องสาวคิดว่าเพิ่นมีลูกบ่แม่น <laughs> จะเป็นอ่าลูกลูกอ้ายลูกอ้ายว่าเพิ่นเอาเอาลูกให้อายนะเออเอาลูกให้อายบรรยากาศยามตอนแลงคือคักขนาดเลยนี่มีปลูกมักฮุงมักฮุงมักกล้วยโอ้ตัวนี้ก็เริ่มมักหน่อยบ่นี่โอ้คักเป็นตามาค้างคืนรอแรมอยู่บนนี้เลยทุกคนโอ้นี่เลี้ยงหมูยุ้งสางข้าวโอ้หมูตัวเดียว โอ้ บนนี้นี่บอนนั่งลิ้นเนี่ยเนาะบนนี้เนาะ บอนนั่งลิ้นบอนกินข้าวเนาะ ไอ้คือคุณคุณน้าน้องไว้ น้องอยู่ผ้าสางบ่ โอ้ เดี๋ยว ป้าคือสีหน้าโอ้ตอนแรกมานี่ หน้ามันบ่ แต่ว่านอนนำกันไล่คนก็อุ่นดีเนาะ เอาให้มันได้ทุกทุกส่วนเลยทุกคน อ่ะเริ่มเน่ามาแล้วนี่ เบิ่งรอบๆหมู่บ้าน รอบๆห้องบ้าน บ่แน่ใจว่าฝุ่นสิรั่วหรือบ่แต่ว่ามันคักหลาย มีต้นมะม่วงเดี๋ยวต้นมะม่วงใหญ่ก็สิร่มเย็นเวลายามฤดูร้อนนี่เนาะ ยามเดือนสี่เดือนห้ามันจะคือสิยุ่งยากอยู่ แต่ว่า มันหนาวเด้อยู่พี่มีดมตลอดเนาะก็บ่ร้อนหลายหรอกมันก็มุงหญ้าตึม โอ้ ไปใส่หมดซั่นน่ะเขาเจ้าไปใส่หมด
เข้าไป ให้ตายเข้าไปให้แล้ว
โอ้คิดว่าแม่นลูกสาวบ่แม่นเนาะ
แม่
<laughs> หลานสาย
ได้
อ๋อน้องยังเป็นลงเก้าอยู่
แม่
ซื้อยังขอโทษน้องซื้อยัง
ชื่อว่าน่ะปลาซัวเวอร์
ปาซาวือ
ปลาซัวเวอร์
ปาซัววือโอ้จักปีแล้วขอโทษขอถามเด้
ห้าปี
สิบห้าปี
ห้า แม่น
สิบห้าปี สิบห้าปีอ๋อยังยังเฮียนอยู่ติเนาะ
บ่
บ่เฮียนแล้ว
แม่น
โอ้ทำอิดคิดว่าแม่นั่นลูกน้องได้สามคนแล้วบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
โอ้ รถคักแท้นี่น่ะ ฮะ ลองขี่เบิ่งดูขี่เบิ่งดูรถนี่น่ะ โอ้เลี้ยวบ่ได้แล้วรถนี่ โอ้ได้แล้วได้แล้ว เขาเจ้าเฮ็ดหยังมื้อนี้ตัดมักเลย
บ่ตัดเลย
เฮ็ดหยัง เกี่ยวเขา
เฮ็ดหมดแล้ว
เฮ็ดหมดแล้ว โอ้เขาเจ้าไปซะเหรอตามว่า
บ่ไกล
ฮะ
บ่ไกล เข้าไปเฮ็ด เวียก
โอ้ไปเฮ็ดส่วนผู้อื่นติ
แม่น
ไปตอบแหง
อ่ะอ่ะตั้งแต่ ตั้งแต่ ดีนะ อืม
<laughs> โอ้ล้านทรายกับซ้ำทรายเลยเนาะ ตัวนี้จะเป็นหุ่นไลกาเลยทุกคนเลยอย่าไปเข้าใจผิดว่าเป็นยังเลย หุ่นไลกา เวลายานนกยานแล้วมากินไก่กินยัง ต้องเฮ็ดหุ่นไลกาสนิทป้องกันไว้ แถวนี้น่าจะมีแล้วไล่หรือมีแล้วมีหุ่ง
แม่เต่า
สิบห้าปี
เต่า
อยู่บ้านผ้าซางซื้อแฮซื้อนาง ยังก็เมื่อกี้นะไอ้ลืมละ
ตัวนำปลาซัวเวอร์
ปา ปาซาวือ
ปลาซัวเวอร์
ปาซัววือ
แม่
อ๋อยังโสดบ่เนาะ
โซ
โสดอยู่
เดิน
โอ้ มื้อแลงมื้อมื้อไหนอีกกลับบ้าน
บ่ฮู้
บ่ฮู้
เดิน
อ๋อมื้อหน้ามื้อหน้ากลับบ้านอ้ายไปลิ้นนำได้บ่
ได้
ได้ โอ้ปาซวืออายุสิบห้าปี โอ้เจอนางฟ้าจอมดอยอยู่นี่ทุกคน มื้อแลงเฮ็ดหยังกินมื้อแลงนะ ฮะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้เทื่อ
เดิน
<laughs>
เดิน
โอ้รู้สึกว่าเย็นจิ้วๆเข้ามาแล้วเนี่ย เวลาอาบน้ำไปอาบไส
อันนี้
น้ำห้วยหั่นเลย
เดิน
โอ้คันอาบซานี่ถือว่าบ่อาบเลยเลยเนาะ
บ่
น้องก็อาบน้ำอยู่ติ <laughs> อาบอยู่เนาะ
เลย
อ๋อ
แล้วก็คุณนะก็คุณ
ปาเซเวอร์อายุสิบห้าปี เพิ่นเอาล้านอยู่นี่ทุกคนบ่แม่นลูกเพิ่นเด้ คือว่าป้าอย่างกูอันสาวน้อยอยู่เพิ่นได้ลูกสามคนแล้วบัดนี้ตกใจหมด
สอน
บ่ย้านบ่ย้านเนาะ ย้าน <laughs> ปลาซาวือ
เดี๋ยว
คือคักเลยเดี๋ยวมันทุกคนบ่นี่ เป็นแม่นหยังที่ หาเบิ่งได้ยากหั้นนะเดี๋ยวเบาคิงก็มีโอกาสได้มาเจอเดี๋ยวรอบหน้ามาบางเทื่อก็สิมา เยี่ยมยามน้องคือเก่าทุกคนเนาะ บ้านเฮือนที่อยู่แบบเรียบง่ายสบายๆคือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หั่นแหละเนาะบ่มีเป็ดเลี้ยงไก่ เวลาบ่มีหยังกินก็สิกินไก่นี่แหละทุกคนกินไก่ เราจะมีพืชผักปลูกมะเขือมะเขือเนาะแต่เราบ่เห็นสวนมะเขือเขาเจ้า คนน่าจะมีสวนผักทุกคน สวนผักปลูกเผือกปลูกมันเนาะ อยู่พีเลี้ยงหมูตื้มนี่ แต่ว่าเขาเขานี่น่าจะเต็มเราเขาเจ้าจะแม่นอยู่ล่างรถซิงค์เนาะ นี่ ตัวนี้จะแม่นเรา ยุ้งสางข้าวเนาะ แล้วก็เฮือน นี่เนาะ เดี๋ยวน้องสาวอัน เฮือนอยู่เขตใดหั่น อยู่อยู่หุ่นน่ะ บ่เฮือนเฮือนอยู่เขตใดนี่ ภาษางนะอยู่แถวใด
เออ
อยู่แปะอันนั้นบ่ อยู่แปะห้องการบ้านบ่
โบ
<laughs>
ไปเด้อ
ນ້ອງປາໂຊວື โอ้ ลงเก้าลงเก้า <laughs> โอเค เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อนี้นำมาเด้อ
แด
เดี๋ยวขอตัวกลับก่อน น้องปาเซวือนางฟ้าจอมดอยทุกคน พอดีมาเจอน้องสาวเพิ่นอยู่นี่แล้วก็เลย น้องสาวเพิ่นรับอ่ารับหน้าที่เอาล้าน เบาคิงก็เลยถ่ายรอบๆเฮือนแล้วก็ถามเพิ่นเอาล้านสามคนทุกคนน้องสาวเผ่าม้งอยู่จอมดอยไปแหละบังเอิญเจอกันเนาะเจอกันโดยบังเอิญสำหรับคลิปวิดีโอนี้เบาคิงสิขอจบส่ำนี้ทุกคนขอบใจสำหรับทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเบาคิงเนาะเบิ่งคลิปแต่ต้นจนจบเนาะสำหรับคลิปนี้สิขอเอาสั้นๆส่ำนี้เดี๋ยวเราไปติดตามวิถีชีวิตยามตอนแลงของคนอยู่หมู่บ้านลับแลเนาะเดี๋ยวนี้ค่อยค่ำลงแลงลงแล้วทุกคนเราไปติดตามเบิ่งนำกันว่าเป็นอะไรเนาะไป